นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเบิกให้ กินก่อนว่าแม่ไม่ซีเรียสหรอกกลับไปก็กินนมแม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม ไม่ค่อยบ่นนะจ๊ะเงียบๆนะจ๊ะไม่บ่น เป็นคนไม่ค่อยบ่นนะจ๊ะไม่เหมือนพี่วาลีนะจ๊ะเสกเวกนะจ๊ะ จามไปสองทีแล้วนะจ๊ะจามระบายหูดังสองทีแล้ว อ่าตานี่ลืมแล้วนะจ๊ะ ลืมแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังสำรวจโลกอยู่ ว่าเราอยู่ที่ไหน เอาคนผู้หายไปพิจารณา อ่า อ่าสนใจนะทำเป็นสนใจ อ่าไม่ชัดไม่ชัดเบลอเบลอ โอเคนะจ๊ะ นะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ